ชมดูแมวกลัวหนีเนี่ยค่ะ ทำไมคะ ดูเขากลัวหนีนี่คุณผู้ชมร้องใหญ่เลย แมวแมว ตัวนี้ด้วยนะคะ กลัวหนี แมวกลัวหนี <laughs> แมวกลัวหนี ไปรับของแป๊บเดียว ร้องใหญ่เลย ผู้ชมเรามาลุ้นกันว่า จะตรงปกอย่างที่เราสั่งหรือเปล่าเนี่ยมีแมวมาลุ้นด้วย มีแมวมาลุ้นของอยู่ด้วยคุณผู้ชม เมื่อกี้เราก็ให้ทิปคนส่งของไปสองบาทนะคะเขา พอดีเงินเหลือ